เปิดสิ
เปิดสิ
เปิดดิ
เปิดสิ
เปิดดิ
เปิดสิ มึงดูได้กูได้
เราจะไม่ได้ไปไหนเลยนะ I am here อุ้ยเอ้า
เนี่ยเดี๋ยว เล่นไงวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเราต้องช่วยเพื่อน
ดูอะไรอะ
เดี๋ยว
The fuck
เฮ้ยเราต้องแบ่งหน้าที่ให้มันง่ายขึ้นหรือเปล่าหั่นผักแล้วกันพี่จะหั่นผักไม่เพื่อนเราจะหั่นเราจะหั่นเราจะหั่นเองเราจะหั่นให้เธอ
อืม
เราไปแย่งกันทำคนละถาดอย่างนั้นมันก็ไม่สำเร็จดีนี่แย่ง
อืม
<laughs> ขโมยของเพื่อนดิ
ขโมยขโมย
เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละเอาไปอบเลยโอ๊ก เอ้าต้องไปหั่นก่อน
ยัง กติโกฟาช
เอ้ยเจ้าของมาแล้ว เอ้ยเมนูใหม่ว่ะ
ทำมันต่อไปเลยดีกว่า
ทำอะไรดีอะ ทำอะไรดีอะทำ เอาอันนั้นไปอบสิเอากูไปเองก็ได้วะแต่ล่วง
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเมนูใหม่เลย
ยังไม่เสร็จเหรอ ก็เอาอันนี้ไปอบก่อนไง
มันยากนานยากนาน
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว โอ๊กย่างตรงไหนวะ
เอออบตรง
อ้าว
สักที่แหละ
ไม่รู้ว่ากูเสิร์ฟอย่างนี้ได้ปะอบตรงไหนเนี่ยเตาอบอยู่ไหนวะ เตาอบอยู่ไหนอะ อ๋อเจอแล้วอยู่ตรงนู้น เฮ้ยเอาอันนี้ไปทำต่อเอาอันนี้ไปทำต่อ
เอ่อ
ใส่สลามี่เละเทะไปหมดเลยเนี่ยมันไม่ได้แบ่งเมนูกันน่ะ
ทุกคนทำของทุกคน
ทุกคน
โอเค
มาทำอันเดียวกันอะไม่รู้ละกูไปแล้วไอ้ยา
ผมไว ไวอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยฉันนี่แหละจะเป็นคนเสิร์ฟจานนี้เฮ้ยไม่ทันว่ะ8 วิ 5 4 3ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันเอ๊ะหมดเวลา
ไม่ได้
ถ้าเกิดเล่นกันแค่สองคนมันยังอันนี้ได้ไงแบบแบ่งกันนะว่าใครทำอันไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้เก่งหรอกนะ
มี MVP ด้วย
แล้วค่าไฟฝั่งนู้นไงอ่ะเอาไปแล้วนี่หว่าตะกี้ตอนหน้าโหลดอยู่ฝั่งนั้นคนเดียวว่ะมันหนาวมันเหงาว่ะ
อะไรเนี่ยกำลังโหลดถัดไปต่อไปเฮ้ยเมื่อกี้หนาว
การกระตุกการกระตุก
กระตุก
อันนี้ร้อน
เมื่อกี้หนาวอันนี้ร้อนไข้ขึ้นนะเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวสามคนว่ะโอ๊คเฮ้ยตาที่แล้วคนนั้นเขาได้ MVP อย่าไปยอมไปยอม ทำ โอ๊คต้องพี่ไปหั่นผัก อยู่ไหนวะ อยู่อีกฝั่งเลยอ่ะ เอ้า ตายแล้วโอ๊คเอาอะไรไปอ่ะพี่หั่นชีสเองก็ได้ หั่นชีส เขียง หั่นได้ชีสแล้วได้ชีสแล้วได้ชีสแล้วเพื่อนๆได้ชีสแล้ว ชีส เอาแป้งวางเลยเราจะวางชีสนั่นแหละนั่นแหละวางชีสวางขาดอะไรวะโอ้พี่หั่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช่เห็ดปะ
Yeah I don't know
ทำหน่วยหั่นผักแล้วกันมางงไปหมดเลย <laughs> ว่าหั่นอย่างเดียว <laughs> เอาเราหั่นให้เธอแล้วเพื่อนเธอไปเลยเรามีหน้าที่หั่น เราหั่นอย่างเดียวโอเคเยี่ยมนั่นแหละเราหั่นอย่างเดียว
So say แอมเดอะเด็กโฮคาเงะ
ตาลายหมดแล้วเนี่ย
ตรึด
เอ้ยเอ้ยเราขอเธอไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราขอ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 ไออันเนี้ยเราขอทำถูกปะวะเดี๋ยว ถูกปะ ถูกทันไหมอ่ะโอ้โหกว่าจะสุกขีดแดงหมดละ โอ้โหกว่ามันจะสุกอ่ะ
ทำ ทำเพื่อ ใช่ไงทำเพื่อไว้เลย
แล้วมันต้องทำยังไงให้มันได้คะแนนเยอะวะคือเราต้องเสิร์ฟหรือว่าเราแบ่งหน้าที่กัน
อืม
อะไรมันดังตื้อๆวะเสิร์ฟเหรอ ดูดิดูดิโอ้เขายืนรอเสิร์ฟอะ
เออ
เขายืนรอเลยอะ
มาแป้งมาแป้ง
แป้ง
มาผสมมาผสม
แป้ง เอาทำมันเดียวกันแล้วกัน เอาไปไป เสียงอะไรวะโอ๊กลาวาขึ้นเหรอเสียงอะไรวะ
นี่ครบแล้ว
ตาลายไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะอันไหนก่อนวะเนี่ยเออชีส
แล้วไอ้นั่นมานั่งรออะไรน่ะ
ไหน อ๋อ
น่ะ
<laughs> ลูกค้าไง ครบยังวะ เดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้เอ้ยครบแล้ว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 ใช่ไหมอบดิอุ้ยอุ้ยเกือบร่วงมาโถเอ้ย ไป อันเนี้ยอบยังอ่ะอ๋ออบแล้วโอเค
แปลแป้งแปลแป้ง แปลแป้งมาแปลแป้งมาไปบดแป้งมา
หนึ่งหนึ่งหนึ่งบดอยู่
เร็ว
เอาแย่งกับเพื่อนอยู่อ่ะ
เร็ว
อันนี้ได้แป้งแล้วได้แป้งแล้วได้แป้งแล้วเราเอาแป้งมาแล้ว
วางไว้นี้วางไว้นี่
วางแล้ววางแล้ว ต้องสลับหน่วยปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยของสุกอ่ะ ของสุกมันจะไหม้แล้วนะ ออกยังเอ้ยเอา เอาแป้งคืนมา
Yeah, I'm so fast.
แป้งไป แป้งไป
Yeah, gotta go fast. ทำงานกันเป็นทีมเพื่อ
ใช่เหรออุ้ย18 วิฉันปั้นแป้งไว้ซะเยอะเลย อ้าวครบแล้วนี่หว่าปั้นแป้งเพลินไปหน่อย
Yeah.
MVP ต้องเราอะเนี่ย
ไม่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 มี is me
อาจจะพี่ก็ได้หรือว่าโอ๊กว่าโอ๊กเสิร์ฟเยอะสุดอะ
ทำไมขึ้นช้าช้า เฮ้ย เอ็มว่ะ
เคมอะ
ไม่อยากจะโม้
เอ้ยทำไมหน้าตาโอ๊กมันแปลกๆมาในรูปอะ โคตรประหลาดอะ
<laughs> ต้องแตกต่างถึงคนจะได้จำไง
โคตรประหลาด ดันต่อไปถัดไปดันต่อไปถัดไปดันต่อไปถัดไป
การกระตุกการกระตุก
กระตุกกระตุก
การกระตุก การกระตุก
อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยลูกค้าเหรอ
วีแม่กับเบอร์เบอร์เร็ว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 
เราต้องทำอะไรเนี่ย
เมนูแรกเป็น
เบอร์เกอร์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 พี่ไปย่างเนื้อย่างเนื้อก่อนย่างเนื้อย่างเนื้อหั่นผักไปเลย
แป้ง ผัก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 
ย่าง
ผักผัก
ย่าง พอร้านเล็กแล้ววุ่นวายเขียงอยู่ไหนวะ ไหนอะเขียงโอ้อยู่ฝั่งนู้น ทำไมไม่อยู่ฝั่งเดียวกันถามจริงเฮ้ยสุกแล้วเอาขนมปังมาแปะ เอาขนมปังมาแปะ ขนมปัง แปะเอ้ยเดี๋ยวไฟไหม้ แปะแปะแปะ
มันไม่ถูกตรงไหนเนี่ยอ๋อ
เอ๊ะ โอเคได้ละ
อืมอะไรอะ
วางวาง
วาง
พยายามวางอยู่ โอเค เฮ้ยทำไมคนเยอะจังเขามุงอะไรกันวะเขาเป็นเซเลบเหรอ
อืม
มุงอะไรกันวะโอ้ยตาลายตาลายหมดเลยอะหั่นผักหั่นผักหั่นผัก
เบอร์เบอร์
หั่นผัก
เบอร์เบอร์
หั่นผักหั่นผัก
เบอร์เบอร์
เขียงเขียงเขียงหั่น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 
เบอร์เบอร์
หั่นหั่นแล้ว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 เอาวิ เปล่าไม่ได้ทำ เปล่าไม่ได้ทำ
อะไรเนี่ย คุณทำให้ใครกิน
กลัวลูกค้าไม่ได้กินผักไม่ดีต่อสุขภาพ
โอเค
เอ้ยชีสมันมีอยู่แล้วด้วยว่าวางไว้ก่อนแล้วกัน ต้องหั่นอะไรเนี่ย เอ้าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย ชีสเนี่ย มีชีสอยู่ตรงเนี้ย ชีสเนี่ย นี่ไงเห็นปะของพี่มีประโยชน์เว้ยหั่นมะเขือเทศก่อนเห็นนะเอ้าหยิบผิดหยิบเนื้ออีกให้ตายเถอะ เฮ้ยโอ้โหหยิบไปหยิบมาโอ๊ย เอาเนื้อไปย่างก่อนเอาจะหยิบเนื้อได้มะเขือเทศอีก
<laughs>
อยากทำตัวมีประโยชน์บ้าง ต้องทำอะไรเนี่ย โอ้ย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 
เอ่อ
นี่ไงมีประโยชน์แล้วคือคนมันเยอะอ่ะคนมันเยอะคือมันไปเร็วมากอ่ะ
เร็วมาก เราเร็วมากๆเราเก่งมาก
กูต้องทำอะไรเนี่ยต้องไปหาโอ้ยลูกค้าชนหั่นมะเขือเทศ ไม่มีใครหั่นมะเขือเลย
เราทำเมนูต่อไปเลย เราทำเมนูต่อไป
เอ้าไม่ต้องการมะเขือเทศแล้วเหรอเนี่ยขนมปังเนี่ย ชีส
แค่กระทะอยู่เฮ้ย
ตรงนั้นก็มีนี่หว่าแล้วจะหั่นซ้ำซากทำไมเนี่ย มันปวดหัวเหลือเกิน
อืม
จะทำยังไงให้ตัวเองมีประโยชน์บ้างวะ
ไปหั่นผัก
พยายามหั่นแต่ก็ไม่มีประโยชน์เฮ้ยข้างหลังจะไหม้แล้ว
เอาไปใส่ด้านข้างเลยด้านข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบก่อนจะไหม้ละ ไหนด้านข้างไหนวะ เอาขโมยผัก
โหเป็นงานอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยเอาเนื้อมาโปะเอาโอ๊ยโดนชนอีกแล้วเนี่ยมันเร็วมากอะ ตามองไม่ทันแล้วเนี่ย
มึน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 ชิทำไมไม่ได้ที่หนึ่งวะ
เฮ้ยแมปอะไรวะน่ะอยู่นอกโลกว่ะเฮ้ยโอ๊กอยู่ฝั่งเดียวอะเหงาไหมตรงนั้นอะ แล้วประตูมันปิดด้วยนะ ไว้พิมพ์อะไรโดนแท็ก
เช ช่วยด้วยโดนกักขัง
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากหม้อเขียงแล้วก็ อันเนี้ย
ฝั่งนี้เหมือนจะไม่มีเขียงนะ
ฝั่งเนี้ยมีแต่มันส่งมายังไง อ้าว
อ๋อมี
อ้าว เอ้ยเอาประตูเปิดอ๋อพี่รู้แล้ว เราต้องเอาวัตถุดิบอะย้ายฝั่ง มันนับถอยหลังอยู่ ไม่โดนค่ะ
โอ้ no โอ้ my god
ขนวัตถุดิบขน
อาหารส่วนใหญ่มันจะเป็นซุปนะ
วัตถุดิบขน เฮ้ยมันจะปิดอีกแล้ว อะ สับสับสับให้สับให้สับให้สับมันจะทำตัวประโยชน์ หูจะแตก <laughs> ยืนข้างๆมาดีประตูจะเปิดแล้วประตูจะเปิดแล้ว ฉันจะเป็น หน่วย Delivery
เป็น runner เหรอ
ฝั่งนู้นมีคนอยู่ปะวะเฮ้ยฝั่งนู้นเขาอยู่คนเดียวเขาเสิร์ฟไม่ทันแน่เลยอ่ะเขาเอาของไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวเราช่วยเอาประตูปิดอีก
เป็น runner
โอ้ยเธอไม่ต้องห่วงเราอยู่นี่เราอยู่นี่เราจะช่วยเธอเอง
เชสเป็น runner
ประตูมันปิดอ่ะ <laughs> มันไม่ยอมเปิดอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเรามาแล้วเรามาแล้วเธอไม่ต้องห่วงเธอไม่ต้องห่วงเรามาแล้วเรามาแล้ว ไม่ต้องห่วงยังอยู่คนเดียวห้องสารเฮ้ย
No fuck
อะไรเกิดอะไรขึ้น ไอคนนี้เขาอยู่คนเดียวอ่ะพี่อยู่
My teammate so stupid.
อะไรวะ
Oh fuck you got damn right.
เกิดอะไรขึ้นตีอะไรกัน
Yeah.
เอ้ยพี่กดชิป
<laughs> Say my name.
เฮ้ย เอ้าไม่เป็นไรเธอเธอเสิร์ฟเลยเธอเสิร์ฟเลยสู้ๆทางนู้นฝั่งนี้ตีอะไรกันอะ ฝั่งนู้นก็ตีอะไรกันเอาหยิบเห็ดทำไมเนี่ยไม่มีลูกค้าสั่งเห็ดเลยว่ะ เอ้า
เอาของเข้ามาเอาของเข้ามาในของมีแต่ของดีๆ
เอ้า เดี๋ยว งงไปหมดแล้วเนี่ย ฝั่งนี้เขาทำสงบมากเลยฝั่งพี่โคตรสงบอ่ะโอ๊ก
Fuck I'm so fat
<laughs> ฝั่งนี้ สงบมากเอ้ย
Get out. I
ไอคนนั้นเขาจะไปฝั่งนู้นอะทำอะไรอะเธอ ถือหม้ออะไรอ๋อไม่มีจานเออนั่นแหละนั่นแหละช่วยกันเออฝั่งนี้โคตรสงบอ่ะโอ๊กไม่ตีกันเหมือนฝั่งมึง <laughs> โคตรจะสงบเฮ้ยมันฝรั่งอีกแล้วว่ะ
เช
มันฝรั่งแยะ วัตถุดิบแบบเต็มฝั่งนู้นทำเห็ดอยู่ปะ
Yeah we doing.
เฮ้ยมะเขือเทศมาแล้วเอาแล้วถือ ที่ดับเพลิงทำไมวะเนี่ย เอาฝั่งนี้มีซุปมะเขือเทศ โอ้โหโคตรจัด สามัคคีทีมทำไมเห็ดช้าจังวะฝั่งนู้นนะฮะ
Hey shut up.
ทำไมทำเห็ดนานกันจังอะวิเห็ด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  เห็ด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  ไม่น่าทันยังไงก็ไม่ทัน เออเดี๋ยวเรา
พูดอะไรอ่ะ
ฝั่งเนี้ยโคตรจะสงบสุขโคตรครัวหรรษาฝั่งนู้นยังไงครัวนรกเหรอ
Yeah.
ตีอะไร หันเปล่าหันเปล่า ฝั่งนี้หยุดทำแล้ว
Oh no กังเดอเพลิง Oh no little kid ไอ้ฝั่งนี้ลำบากลำบาก
ฝั่งนี้ดีมากไอคนที่อยู่กับพี่น่าจะได้เอ็มปะ
ไอ้หลอดเขียวมันยังขึ้นไม่เต็มเลยมันก็ไปใส่จานอะ มันใส่ไม่ได้
ใครได้วะ
ดู ดูดูให้เต็มสองตา
โอ้ <laughs> ทำไมอ่ะฝั่งนี้เขาสงบสุขกันจะตายทำไมโอ๊กได้วะ
อืม เอ๊ะ
นี่ไงมันทำออเดอร์เนี่ยเห็นปะ มันออเดอร์สมบูรณ์กับรวมคำสั่งเนี่ยคือเสิร์ฟได้เยอะกว่า แสดงว่ามันเกี่ยวกับเสิร์ฟปะแบบจานใครจาน มันอย่างเงี้ยเหรอ
I don't know
แล้วทำ
but I am MVP
ทำไมไฟลุก
You think I don't know
การกระตุกอย่างเงี้ย
I แค่ย่างอะไรสักอย่างไว้ We gonna lose
มันไรแน่นอน Lady Go ใครเคาะกระมังวะ
มะเขือเทศ มะเขือเทศ
กูต้องทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่รู้อะกูหั่นพริก
หั่นพลื้อไม่มีใครหั่นมะเขือเทศเลยดีหน่อย
หยวก เฮ้ยเราอยากทำตัวมีประโยชน์บ้างว่ะ
หั่นมะเขือเทศซะ
มะเขือเทศไม่มีคนหั่นเลยเหรอพอโอบอกไอ้สับมะเขือเทศพี่ก็สับแต่มะเขือเทศแล้วเนี่ย
Yeah, you good, you good, you good.
นี่ไงไม่มีคนหั่นมะเขือเทศจริงๆด้วยนะมะเขือเทศเนี่ยหั่นแล้ว หั่นแล้วมะเขือเทศ
โอเค bro
วาง มะเขือเทศทำไมไม่มีใครหั่นมะเขือเทศเลยวะ
โหโหเรามาดีจัดเรามาดีมาก
จับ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  เออทำไมอันนี้มันดูอันนี้จังวะอ๋อมันไม่ต้องต้มไม่ต้องย่างอะไรไงโอ๊ก เออ มันเลยไม่วุ่นวายมันทำง่ายเอ้าแล้วตอนนี้ทุกคนหั่นมะเขือเทศ
เอาผักกาดผักกาดไอ้นี่แต่ผักกาด
เนี่ยหั่นแล้ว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 
โอ้ fucking shit
เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาว่ะเมนูโล่งเหรอโอ๊ก เฮ้ย
เหี้ยเดือดไป
เฮ้ย ประกาศอันเดียวอยู่นี่อยู่นี่เอาไอ้คนนั้นมันถืออะเอาไปเสิร์ฟดิเธอ
เออ
<laughs> วางทิ้งเฉย เฮ้ยไม่มีใครหั่นพริกหยวกทิ้งไว้เลยหั่นไว้ก่อนนั่นไงเห็นปะเห็นปะได้ใช้เลยพริกหยวกฉัน สับ ใครเขากินพริกหยวกสลัดวะเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเสิร์ฟขอเสิร์ฟบ้างเถอะขอเสิร์ฟหน่อยขอเสิร์ฟหน่อยอยากเสิร์ฟบ้าง
อยู่ด้านหลัง
เอ้ย เอ้ยโอ๊กจริงๆด้วยว่ะเสิร์ฟแล้วมันได้เหรียญเยอะกว่า มันต้องเกิดสงครามการแย่งเพื่อนแล้วว่ะ
Ready?
เออ ไอ้โอ๊ก
No, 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 no. I know what you think.
เอ้ยเอ้ย อย่านะอย่าแย่งเรา แย่งเว้ย
Oh fuck, bro.
นี่ เฮ้ยไม่มีคนหั่นพริกเลย เฮ้ย
ไปทันนะน้องบ่าวดิ
กูดิ้นจนโต๊ะสั่นเลยอะเฮ้ยพริกหยวกพริกหยวกพริกหยวก ไอ้ยกไอ้
ลาลาคนถือจาน
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
อิ
ไอ้ ยกแย่งมันลาดอ่ะ
โจรตายโจรตายโจรตายไปแล้ว
มัน ลาดแบบลาดไม่นิดเลยอะ โคตรอะจริงๆคนที่ได้น่าจะเป็นพี่เมื่อกี้เพราะพี่เป็นคนวางชิ้นส่วนสุดท้าย
No, no, no.
Not a you หันระวังหันระวัง
ไอ ไอโอ๊กขี้โกงว่ะ
หันระวัง
ไอ
หันระวังเลยหันระวัง
ดูดิ โอ้โห โคตรจะขี้โกงหมดแล้ว เมนูว่างอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย
No, no, I don't touch it.
5 วิเนี่ยนะโอ๊กโอ๊กจะเสิร์ฟ5 วิ
จริง
เนี่ยหมดเวลา
บางครั้งมันเด้งขึ้นมาเองอ่ะ
แล้วตอนเด้งอ่ะจับใส่จานทันไหม
อืมไม่ทำเลยปล่อย
ไม่ใช่
ดูมี it's me sure yeah you see you see you see
โหอะไรวะ
look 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 look
เฮ้ย ทำไมอ่ะ กูต้องไปซื้อ SSD มาใส่คอมบ้างแล้วเนี่ย มันจะได้ลื่น
กำลังโหลดรอบต่อไป